อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้ก่อนเอาราศีเมษก่อน
แน่ๆ อ่ะ มาไล่เลยค่ะ
เพราะว่าน้องออนเกิดธนูพี่ยังไม่ดูให้
ค่ะ
เมษนะคะ
ค่ะ
คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เม-มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายนเนาะ ดาวเด่นเนี่ยเข้าในเรื่องข่าวดีเรื่องของการเงินเลย แม้ว่าปีหน้านี้นะคะ จะดูเหนื่อยหนัก แต่ก็จะมีภาวะการเงินที่คล่องตัวกว่าที่คิด แต่ก็อาจจะให้ระวังในเรื่องของการลงทุนก้อนใหญ่ พอมันคล่องตัวค่ะ มีความรู้สึกว่าอยากจะเอาเงินตรงนี้ไปต่อยอด ก็มีความแอบละโมบเล็กๆในใจ มันก็เลยทำให้การลงทุนก้อนใหญ่เนี่ยอาจจะทำให้เสมอตัวหรืออาจเจ็บใจได้ และเป็นพิเศษเลยนะสำหรับราศีนี้เรื่องเงินเงินทองทองเก็บใส่กระเป๋าตัวเองไว้ให้ดีและใช้จ่ายแค่เรื่องของตัวเองอย่าให้ใครยืมเงินถ้าไม่อยากเสียเพื่อนนะคะ
ค่ะ
ส่วนสุขภาพเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของไมเกรนความเครียดนะคะ แล้วก็ความเครียดเนี่ยมาจากคิดเก่งนอนอยู่ดีๆนั่งกินข้าวก็คิดได้นะคะ
อืม
มันก็เลยจะทำให้ปวดหัวจี๊ดๆได้อยู่บ่อยๆ อ่าราศีต่อมาราศีพฤษภนะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ให้ระวังนะว่าความดื้อดึง
ค่ะ
ความกวนประสาทของตัวเอง เพราะว่าเป็นคนเวลาดื้อแล้วดื้อกวนประสาทด้วยนะคะ ระวังจะมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้อง เพราะว่าพูดไม่เข้าหู พูดกันคนละภาษา แล้วพูดกันคนละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะปรี๊ดกันสักนิดนึง
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการเงินจะมีโชคจากการลงทุนแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นด้วยนะคะ การงานเนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่ที่ที่ดีๆที่จะได้ต่อยอดงานใหม่
อืม
ซึ่งอาจจะผิดแผกแปลกไปจากเดิมนะคะ หมายความว่าอาจจะแบบไปเจอแนวอะไรของชีวิตเนี่ยค่ะ ก็ได้ทำนะคะ ส่วนสุขภาพระวังเรื่องของการปวดเข่านะคะ อาการระคายคอ ช่องคอ แล้วก็ช่องอาหาร อ่า เขาเรียกหลอดอาหารเนาะ ระวังสำลักอะไรได้ง่ายๆราศีต่อไปนะคะ ก็คือราศีเมถุน งานจะดี
ค่ะ
งานดีค่ะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าไม่สบายแน่นอน ค่อนข้างหนัก แต่ก็ยังทำได้ดีอยู่ เรื่องเงินเนี่ยจะมีเหตุให้ใช้จ่ายแบบไม่คาดคิดค่อนข้างมากนะคะ ส่วนความรักเหมือนจะได้เจอคนดี แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ค่ะ สุขภาพเนี่ยก็จะปวดเมื่อยเหน็บชา แล้วก็ปวดหัวจี๊ดๆเหมือนเดิมนะคะ